ณ ปัจจุบันครับถ้าพูดถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับก็ต้องแสดงความยินดีก่อนเลยครับในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นะครับ เพียงแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงรายการนั้นนะครับรายการใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นถ้วยใหญ่ของทวีปของเราครับทีมชาติไทยจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างและเรามีระบบการแข่งขันหรือว่าความหวังอย่างไรบ้าง
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝากช่องทาง Main Stand Thailand ของเราไว้ก่อนเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับณปัจจุบันครับถ้าพูดถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับก็ต้องแสดงความยินดีก่อนเลยครับในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นะครับเพียงแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงรายการนั้นนะครับรายการใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นถ้วยใหญ่ของทวีปของเราครับทีมชาติไทยจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างและเรามีระบบการแข่งขันหรือว่าความหวังอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ลองติดตามไปพร้อมๆกันนะครับคำถามแรกก็คือเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจัดที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเอาจากเดิมทีเลยนะครับศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ครับถูกกำหนดไว้แล้วนะครับนั่นก็คือวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบหก กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม ครับหรือว่าปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งคือปีหน้านั่นเองกลางปีหน้านะครับเจ้าภาพก็คือจีนครับ นั่นคือ จากที่กำหนดไว้ตอนแรกนะฮะเพียงแต่ว่าสถานการณ์ณตรงนี้เนี่ยประเทศจีนอย่างที่เราทราบมันครับว่ายังประสบปัญหาในเรื่องนโยบายโควิดอยู่นะครับแล้วก็มีการล็อกดาวน์ในบางเมืองส่งผลให้จีนนั้นสละการเป็นเจ้าภาพไปครับและถึงตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีกำหนดการนะครับว่าชาติไหนจะเป็นเจ้าภาพอย่างเป็นทางการในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม คราวนี้ทำยังไงต่อทาง เอ เอฟ ซี ครับจึงเปิดโอกาสให้แต่ละชาติเนี่ยเสนอเข้ามาเป็นเจ้าภาพได้นะครับโดยจะมีการปิดรับสมัครเนี่ยในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ครับ ซึ่งคาดว่าจะเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสี่ ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับส่วนระบบการแข่งขันเมื่อกี้ผมว่าไปแล้วนะครับว่ารอบสุดท้ายเนี่ยมี ยี่สิบสี่ ทีมครับจากตอนแรกเนี่ยมีเพียงแค่ สิบหก ทีมนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเพิ่มโควต้าขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่ ทีมซึ่งระบบก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายครับลองนึกภาพไปถึงตอน ยุค เก้าสิบ ก็ได้ครับในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่มี ยี่สิบสี่ ทีมนะครับก็แบ่งออกเป็น หก กลุ่มครับกลุ่มละ สี่ ทีมแชมป์กลุ่มกับรองแชมป์กลุ่มเข้ารอบโดยอัตโนมัติครับแล้วก็อันดับ สาม ที่ดีที่สุดอีก สี่ ทีมครับจาก หก กลุ่มเข้ารอบตามไปก็จะกลายเป็น สิบหก ทีมครับ ใช่ไหมฮะแชมป์รองแชมป์นะฮะจากหกกลุ่มก็เป็นสิบสองทีมสิบสองบวกกับอันดับสามที่ดีที่สุดอีกสี่กลุ่มครับเป็นสี่ทีมก็เป็นสิบหกทีมสุดท้ายหลังจากนั้นก็เตะน็อกเอาท์ตามปกติครับไล่เรียงกันไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศซึ่งรายการนี้นะครับแชมป์เก่าก็คือกาตาร์ครับที่เอาชนะญี่ปุ่นได้ในครั้งที่แล้วครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า คราวนี้มาว่ากันที่เรื่องของการแบ่งโถกันหน่อยครับเพื่อจะไปสู่ของการจับสลากในรอบสุดท้ายนะครับฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยแบ่งออกเป็นสองเกรดครับหนึ่งก็คือทีมที่ผ่านเข้ารอบจากการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับตรงนี้เนี่ยมีสิบสามทีม เข้ารอบเรียบร้อยแล้วก็สองก็คือทีมที่ผ่านเข้ารอบจากการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกแบบทีมชาติไทยเนี่ยแหละครับที่เพิ่งจบลงไปเนี่ยอีกสิบเอ็ดทีม รวมกันเป็นก็ยี่สิบสี่ทีมครับโดยการจับสลากนะครับถูกแบ่งออกเป็นสี่โถครับโถที่หนึ่งครับเจ้าภาพและทีมที่เข้ารอบจากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก อันดับโลกดีที่สุดครับ หนึ่งถึงห้า ถัดมาคือโถที่สองครับ ก็คือทีมที่เข้ารอบจากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอันดับโลกดีที่สุดอันดับ หกถึงสิบเอ็ด ครับโถที่สามครับทีมที่มีอันดับโลกเป็นอันดับสุดท้ายจากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับ บวกกับทีมที่ผ่านเข้ารอบจากเอเชียนคัพรอบคัดเลือกอันดับโลกดีที่สุดครับ หนึ่งถึงห้า และโถที่สี่ก็คือทีมที่ผ่านจากเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่เหลือครับพิจารณาจากการแบ่งโถแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าครั้งนี้เนี่ยทีมชาติไทยมีโอกาสสูงมากครับที่จะต้องเจอกับงานหนักในรอบแรกเนื่องจากว่าทัพช้างศึกของเรานะครับ เข้ารอบมาในฐานะการเป็นทีมจากการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกครับซึ่งเป็นเกรดรองจากบรรดาทีมที่ ผ่านมาจากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเจอกับ ทีมจากโถหนึ่งและโถสองครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าอันดับ ranking ดีกว่าเราแน่ๆส่วนไทยเราเนี่ยนะฮะจะอยู่โถสามหรือโถสี่เนี่ยจำเป็นต้องพิจารณาจากอันดับโลกณวันที่จับสลากครับซึ่งในช่วงเวลาตรงนี้ครับทีมชาติไทยยังพอมีเวลาครับที่จะ ทำอันดับของตัวเองครับขยับขึ้นไปให้สูงที่สุดเพื่อโอกาสที่จะพาตัวเองไปอยู่ในโถที่สามครับซึ่งถ้าเรามองจากผลงานครั้งที่แล้วนะครับในศึกเอเชียนคัพสองพันสิบเก้าเนี่ยเราเข้าไปถึงรอบน็อกเอาท์ครับสิบหกทีมสุดท้ายแต่ว่าคราวนั้นเนี่ยเราเป็นทีมมาจากโถที่สองครับก็คือทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในโควต้าการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับทำให้เส้นทางในการแข่งขันรอบแรกเนี่ย ค่อนข้างจะมีโอกาสครับโดยครั้งนั้นเนี่ยเราได้ร่วมทีมอยู่กับทั้งอินเดียและก็บาเรนครับจึงทำให้ตีตั๋วเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จเพราะฉะนั้น ถ้าเรามองสถานการณ์ณตรงนี้ฮะก็คือ ต้องพยายาม ทำอันดับโลกให้ดีที่สุดครับเพื่อจะไปอยู่โถที่สามซึ่งหวังว่ามันจะทำให้เรานั้นได้เจอกับเส้นทางที่ไม่ยากเกินไปครับหรือถ้ามองในแง่ที่มันดีที่สุดครับอย่างน้อยเนี่ยอันดับสาม นะฮะของกลุ่มเนี่ยมันก็ยังพอมีโอกาสครับขอแค่ ทำคะแนนให้อยู่ใน สี่ ทีมที่ดีที่สุดจาก หก ทีมครับของอันดับที่สาม เพราะฉะนั้นนี่คือปัจจัยเลยครับ ถ้าคิดง่ายๆก็คือก่อนจะถึงช่วงจับสลากรอบสุดท้ายเนี่ยพยายามเร่งตัวเองครับขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ดีที่สุด เพื่อจะได้อยู่ในกลุ่มของรอบสุดท้ายเนี่ยงานอาจจะไม่ต้องยากมากนักครับ คราวนี้ครับมาดูว่าในทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมเนี่ย มีทีมไหนร่วมแข่งขันกันบ้าง ก็แบ่งเป็นสองเกรดเหมือนเดิมนะครับ ทีมที่มาจากการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ ประกอบไปด้วยเกาหลีใต้ อิหร่าน ญี่ปุ่น ซาอุดิอาระเบียครับ ออสเตรเลีย ยู เอ อี อิรัก ซีเรีย เลบานอน จีน โอมาน เวียดนาม และกาตาร์ ส่วนทีมที่เข้ารอบมาจากเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับ ประกอบไปด้วยจอร์แดน ปาเลสไตน์ อุซเบกิสถานครับ อินเดีย บาเรน คีร์กิสถาน อินโดนีเซีย ไทย ฮ่องกง มาเลเซีย และทาจิกิสถานครับ สุดท้ายก็คือช่วงเวลาระยะเวลาหลังจากนี้ครับ ประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าเรามองว่า ศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม เนี่ย จะแข่งขันกันในช่วงกลางปีหน้าเนี่ย ไทยเรามีทัวร์นาเมนต์ไหนบ้างครับ ที่มันจะสามารถสร้างผลงานให้กับเราได้ หนึ่งในนั้นก็คือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนของเราครับ หรือว่าตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วนะครับ กลายเป็น เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ครับ ในช่วงปลายปีนี้ครับ ซึ่งระบบการแข่งขันจะเป็นเหย้าเยือนทั้งหมด นี่คือโอกาสสำคัญเลยครับ เพราะว่ารายการนี้เนี่ยมีการคิดคะแนนอันดับโลกด้วยครับ ถ้าเราทำผลงานได้ดีหรือก้าวไปถึงแชมป์แน่นอนครับ คะแนนอาจจะขยับสูงขึ้นครับ และก็จะกลายเป็นแง่บวกครับในการจับสลากของเราในเอเชียนคัพรอบสุดท้าย นอกจากนี้นะครับ อีกหนึ่งหนทางก็คือโปรแกรมอุ่นเครื่อง FIFA Day นี่แหละครับ ต้องเน้นครับ ต้องเอ่อพยายามหาทีมที่สามารถจะทำให้เรานั้นมีคะแนนเพิ่มเติมมากขึ้น แล้วก็เก็บผลลัพธ์ให้มันดีที่สุดครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางครับที่ทำให้เรานั้นมีอันดับโลกขยับสูงขึ้นครับ เพราะฉะนั้นสรุปคร่าวๆ ระบบการแข่งขันไม่ได้ซับซ้อนครับ ยี่สิบสี่ ทีม แบ่งเป็น หก กลุ่ม กลุ่มละ สี่ ทีม แชมป์กลุ่ม รองแชมป์กลุ่มเข้ารอบนะครับ แล้วก็อันดับ สาม ที่ดีที่สุดอีก สี่ ทีม เข้ารอบในรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้าย ส่วนการจัดสลากนะฮะ รอครับในเรื่องของอันดับโลกให้มันนิ่งกว่านี้หน่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันยังมีโอกาสให้กับทีมชาติไทย ส่วนใครจะเป็นเจ้าภาพนะครับ รอการปิดรับสมัครในช่วงปลายเดือนนี้ครับ สามสิบ มิถุนายนนี้ แล้ว เอ เอฟ ซี ก็จะมีการคัดเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ และสุดท้ายก็คือการเตรียมตัวของเราเนี่ยแหละครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นมาโดยตลอดนะครับ หลังจากที่ปิดในศึกไทยลีกของเราครับ แล้วโปรแกรมทีมชาติเนี่ยมัน ต่อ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 กันมาแบบนี้ครับ เราก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ จัดสรรหรือการแบ่งโปรแกรมหรือการแย่งตัวกลุ่มนักเตะอะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นการร่วมมือกันของทุกๆฝ่ายครับ ตั้งแต่สมาคมมาถึงไทยลีกจนมาถึง สโมสรสมาชิกทุกๆทีมนะครับเพื่อจะให้เรานั้นเตรียมตัวได้ดีที่สุดครับก่อนจะถึงศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทวีปของเราครับเอเชี่ยนคัพ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับ ฝากลุ้นฝากเชียร์ทัพช้างศึกของเราไว้ด้วยนะครับอ่ะส่วนช่องทาง Main Stand Thailand อ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับติดตามคอนเทนต์ของเราไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดให้หมดเลยครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับเรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับสนุกไม่แพ้กันนะครับลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ